ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดีชอบชา ชาคุณภาพดี รสชาติเข้มข้นแปลกใหม่ อร่อยจัดเต็มทุกแก้ว ในราคา ยี่สิบห้า บาท พร้อมเสิร์ฟกว่า หกสิบ เมนู ลงทุนต่ำ คืนทุนไว งบลงทุนเริ่มต้นเพียง หกหมื่นเก้าพัน บาท สนใจโทร ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สาม หก เก้า หนึ่ง หก สอง และ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง หก สี่ สอง สาม รวม แปด แอป Delivery สมัครงานยังไง รายได้ดีแค่ไหนไปดูกัน บริการฟู้ดเดลิเวอรี่มีมูลค่าตลาดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ จากภาวะปกติ สะท้อนให้เห็นทิศทางการเติบโตที่สดใส และดูเหมือนว่าจะเป็นธุรกิจที่ยังเติบโตไปอีกนาน ยิ่งในสภาวะปัจจุบันกับการระบาดระลอกใหม่ของโควิด สิบเก้า ยิ่งทำให้ตลาด Delivery เติบโตแบบก้าวกระโดด ไม่ใช่แค่ในส่วนของผู้ลงทุน แต่หลายคนที่ช่วงนี้ก็คิดจะหางานทำ หารายได้เสริมกับการสมัครร่วมกับแอป Delivery เหล่านี้ เว็บไซต์ ThaiFranchiseCenter ได้ลองรวบรวมข้อมูลของบางแอป Delivery ที่ได้รับความนิยมและคนสนใจมาก ลองมาดูว่าแอปเหล่านี้เขามีรายได้จากการทำงานแค่ไหน และหากต้องการสมัครร่วมงานต้องทำยังไงบ้าง หนึ่ง Gojek Gojek นั้นเป็นแพลตฟอร์มชั้นนำ มีบริการหลากหลาย ทั้งส่งอาหาร โลจิสติก และอื่นๆ Gojek ช่วยให้ผู้ใช้บริการและร้านค้าสามารถเข้าถึง product และบริการต่างๆ ในหลายส่วน ซึ่งให้บริการทั้ง GoRide บริการเรียกรถจักรยานยนต์ GoFood บริการส่งอาหาร GoSend บริการรับส่งพัสดุ และ GoPay บริการ e-wallet เป็นต้น วิธีสมัคร สามารถสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันของ Gojek โดยดาวน์โหลดและทำการลงทะเบียนตามขั้นตอนภายในแอป คุณสมบัติ คุณสมบัติ หนึ่ง ประเภท runner ที่ใช้การเดิน การปั่นจักรยาน หรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า จะต้องมีอายุระหว่าง สิบหก ไปจนถึง ห้าสิบห้า ปี สอง ประเภทจักรยานยนต์ป้ายขาว จะต้องมีอายุระหว่าง สิบแปด ไปจนถึง ห้าสิบห้า ปี สาม ประเภทจักรยานยนต์ป้ายเหลือง จะต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบ ไปจนถึง ห้าสิบห้า ปี สี่ ผู้สมัครต้องมีอายุอย่างน้อย สิบแปด ปี หรือหากอายุตามเกณฑ์ที่ได้รับอนุญาต ให้ดำเนินการให้บริการขนส่งได้ ภายใต้กฎหมายที่มีบังคับใช้ในเขตพื้นที่นั้นสูงกว่า สิบแปด ปี คุณต้องมีอายุตามเกณฑ์ขั้นต่ำของกฎหมายดังกล่าว สอง ไลน์ แมน และ Lalamove ข้อดีของ ไลน์ แมน คือเราสามารถใช้ Account เดียวกับ ไลน์ โดยไม่ต้องสมัครใหม่ รวมถึงมีร้านอาหารในแพลตฟอร์มจำนวนมาก ค่าบริการจัดส่งเริ่มต้น ห้าสิบห้า บาท และจะบวกเพิ่มตามระยะทางของการจัดส่ง รายได้ของ ไลน์ แมน และ Lalamove หนึ่ง ค่าบริการส่งอาหารเริ่มต้น ห้าสิบห้า บาทต่อครั้ง หักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับจริง สี่สิบหกบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ สอง ค่าส่งเพิ่มเติม เก้า บาทต่อกิโลเมตร หากระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรขึ้นไป หักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับจริง เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ สาม บริการช่วงนอกเวลาทำการ ตั้งแต่ สามทุ่มไปจนถึง สี่ทุ่มห้าสิบเก้า นาที ได้เพิ่ม ห้าสิบ บาท หักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับจริง สี่สิบสองบาทห้า สตางค์ สี่ บริการช่วงนอกเวลาทำการ ตั้งแต่ ห้าทุ่มไปจนถึง หกโมงเช้า ได้เพิ่ม หนึ่งร้อย บาท หักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ได้รับจริง แปดสิบห้า บาท คอมมิชชั่นได้รับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจัดส่ง วิธีสมัคร หนึ่ง สมัครผ่านระบบออนไลน์ที่ ลาลามูฟ ดอท คอม สอง สมัครด้วยตัวเองที่อาคารวรรณสรณ์ชั้น สิบเอ็ด ถนนพญาไท แขวงพญาไท เขตราชเทวี กรุงเทพมหานคร สาม GrabFood GrabFood มีร้านอาหารในแพลตฟอร์มมากกว่า สี่พัน ร้าน ผู้ใช้สามารถเลือกสั่งอาหารจากร้านที่มีอยู่ในรัศมี ห้า กิโลเมตร จากจุดที่อยู่ มีระบบติดตามแบบเรียลไทม์ และก่อนสั่งยังมีการคำนวณเวลาคร่าวๆ ว่าจะใช้เวลาเท่าไหร่ รายได้ของการขับ GrabFood หนึ่ง ค่าจัดส่งเริ่มต้น สี่สิบ บาท ถ้าระยะทางมากกว่า สาม กิโลเมตรขึ้นไป ได้รับค่าบริการเพิ่มเติมเข้ามาต่อกิโลเมตรที่มากขึ้น สอง โบนัสต่องานได้รับ ห้า บาทไปจนถึง ยี่สิบ บาทต่องาน ขึ้นอยู่กับประเภทของการรับงาน และช่วงเวลาของการรับงาน สาม Incentive แบบสะสมเพชร ถ้ารับงานแล้วสะสมเพชรได้ครบตามที่กำหนด จะได้รับเงินโบนัสเพิ่ม โดยจะถูกคำนวณเป็นรายสัปดาห์ เริ่มคิดวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ แล้วจะได้รับผ่านทางกระเป๋าเงินคนขับในแอปพลิเคชัน ภายในวันพุธของทุกสัปดาห์ คอมมิชชั่น GrabFood จะหักค่าคอมมิชชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากค่าจัดส่ง ตัวอย่างเช่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สี่สิบ บาท คิดเป็น หก บาท ได้รับจริง สามสิบสี่ บาท บวกกับค่าบริการที่เพิ่มเติมเข้ามาต่อกิโลเมตร ปัจจุบันได้เปลี่ยนระบบหักค่าคอมมิชชั่นแบบใหม่ จากเดิมที่หักจากกระเป๋าเครดิต จนต้องคอยเติมเครดิตให้เพียงพอสำหรับงาน เปลี่ยนใหม่เป็นหักจากกระเป๋าเงินสดโดยตรง ดังนั้นแม้ไม่มีเครดิตก็รับงานได้ ขอแค่มีเงินสดเพียงพอก็รับงานได้มากขึ้น วิธีสมัคร GrabFood หนึ่ง สมัครผ่านระบบออนไลน์ที่ grab ดอท คอม สอง สมัครด้วยตัวเองที่สำนักงาน Grab สาขาต่างๆทั่วประเทศ สี่ Food Panda Food Panda เป็นแอปสำหรับสั่งอาหารที่คนไทยนิยมมาก เริ่มเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเมื่อ สาม ปีก่อน ปัจจุบันมีร้านอาหารในแพลตฟอร์มจำนวนมาก และมีโปรโมชั่นพิเศษมากมาย และผู้ใช้สามารถติดตามสถานะการจัดส่งได้แบบเรียลไทม์ โดยคิดค่าบริการจัดส่งเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาททั่วกรุงเทพ รายได้ของการขับ Food Panda หนึ่ง ได้รับเฉพาะค่าจัดส่งไม่มีค่าชั่วโมงทำงาน โดยจะได้รับตามการจัดอันดับเรตติ้งการทำงาน สอง มีโอกาสได้เงินเพิ่มจากโบนัสที่ทำได้ โบนัสต่อที่ หนึ่ง ทำครบ แปดสิบ ออเดอร์ภายใน เจ็ด วัน รับโบนัส สองร้อยห้าสิบ บาท โบนัสต่อที่ สอง ทำครบ สามร้อยสี่สิบ ออเดอร์ภายใน สามสิบ วัน รับโบนัส สองร้อยห้าสิบ บาท โบนัสต่อที่ สาม ทำครบ ห้าร้อย ออเดอร์ภายใน สี่สิบห้า วัน รับโบนัส สองร้อยห้าสิบ บาท โบนัสต่อที่ สี่ รับโบนัสเพิ่ม เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เพียงแนะนำเพื่อนมาเป็นไรเดอร์ และทำครบตามเงื่อนไขได้อีกคน วิธีสมัคร หนึ่ง สมัครผ่านระบบออนไลน์ได้ที่ ฟู้ดแพนด้า ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช สอง สมัครด้วยตัวเองสำหรับผู้ที่สนใจทำงานย่านสุขุมวิท สีลม ธนบุรี หรือกรุงเทพชั้นในได้ที่สำนักงานสาขาสุขุมวิท ห้าสิบเก้าทับสามสิบสาม ซอยสุขุมวิท ยี่สิบหก แขวงคลองตัน เขตคลองเตย กรุงเทพมหานคร ห้า เซเว่น เดลิเวอรี่ เป็นศูนย์รวมอาหารสำหรับคนหิวเลยก็ว่าได้ มีทั้งของสด ข้าว บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารญี่ปุ่น ซาลาเปา น้ำปั่น ไปจนถึงอาหารแช่แข็ง และน้ำดื่มอีกมากมาย แอปนี้มีไว้เพื่อตอบโจทย์คนที่ไม่อยากออกไปซื้อของด้วยตัวเอง โดยการสั่งซื้อนั้น แอปจะเลือกจากสาขาที่ใกล้ที่สุด และสาขานั้นต้องมีบริการส่งให้ด้วย ราคาของสินค้าแต่ละอย่างก็จะเป็นราคาตามจริงที่ขายในนั้น ไม่มีการบวกเพิ่ม และถ้าสั่งเกินขั้นต่ำที่กำหนดไว้ก็จะได้ส่งฟรี นอกจากนี้ยังมีโปรโมชั่นนิดหน่อยในแอป เหมาะกับคนที่ซื้อของในเซเว่นเป็นประจำ รายได้ของการทำเซเว่น Delivery เป็นลักษณะของการทำงานประจำ สามารถสมัครงานได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น ทุกสาขา หก สกูต้า เป็นสตาร์ทอัพสัญชาติไทยที่พัฒนาบริการรับส่งเอกสารให้มีความทันสมัย ค่าบริการในการจัดส่งเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาท และเพิ่มขึ้นตามระยะทางที่กำหนด ซึ่งคนสนใจใช้บริการสามารถเลือกใช้ได้ทั้งผ่านแอปพลิเคชัน หรือเข้าไปที่เว็บไซต์สกูต้าโดยตรง รายได้ของการขับสกูต้า หนึ่ง ค่าจัดส่งเริ่มต้น ห้าสิบห้า บาท บวกเพิ่มตามระยะทาง โดยหักภาษีณที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ กิโลเมตรที่ หนึ่ง ไปจนถึง ยี่สิบห้า เท่ากับ เก้าบาท ห้า สตางค์ต่อกิโลเมตร กิโลเมตรที่ ยี่สิบหก ไปจนถึง เจ็ดสิบ เท่ากับ สิบสอง บาทต่อกิโลเมตร กิโลเมตรที่ เจ็ดสิบเอ็ด ขึ้นไป เท่ากับ สิบ บาทต่อกิโลเมตร สอง มีโอกาสทำรายได้ต่อเดือน หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ไปจนถึง สามหมื่น บาท ขึ้นอยู่กับความขยัน มีทั้งแบบงานประจำและงานอิสระแบบพาร์ทไทม์กรณีสมัครงานประจำ สามารถสมัครได้ทางออนไลน์ที่เว็บไซต์ สกูต้า ดอท คอม แล้วจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับภายหลัง กรณีสมัครงานอิสระ กรอกรายละเอียดทางออนไลน์ สกูต้า ดอท คอม เข้าร่วมอบรมแล้วรับรหัสภายใน หนึ่ง วัน จากนั้นสามารถรับงานได้ทันที เจ็ด Happy Fresh Happy Fresh เป็นแอปที่รวมสินค้าจากซูเปอร์มาร์เก็ตต่างๆ ไว้มากมาย โดยเฉพาะอาหารพร้อมทาน ทั้งจาก Tesco Lotus Big C Sweet and Green Gourmet Market และ Y Connection โดยเราสามารถติดตามการจัดส่งได้แบบเรียลไทม์ คิดค่าบริการสำหรับชั่วโมง ปกติที่ หกสิบ บาท กิโลเมตรถัดไป กิโลเมตรละ สิบสอง บาท ส่วนชั่วโมงเร่งด่วนอยู่ที่ แปดสิบ บาท โดยสามารถใช้งานผ่านทางเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันก็ได้ รายได้ของการขับ Happy Fresh หนึ่ง เป็นงานประจำ ฐานเงินเดือน หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท เงินเดือนรวมขั้นต่ำ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ไปจนถึง สองหมื่น บาทขึ้นไป มีค่ารอบจัดส่งสินค้าอื่นๆให้อีกด้วย สอง มีให้เลือก สอง แบบ ทั้งแบบส่งอย่างเดียว หรือแบบช็อปด้วยส่งด้วย อย่างหลังจะมีรายได้มากกว่า สาม ทำงาน หก วัน หยุด หนึ่ง วัน ไม่ตรงกับวันเสาร์อาทิตย์ วิธีสมัคร หนึ่ง สมัครและสอบถามรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้เฟรช ดอท คอม สอง สมัครงานด้วยตัวเองได้ที่เลขที่ หนึ่งสี่ศูนย์ อาคารวันแปซิฟิกเพลส ชั้น สิบ แปด Go Bike นอกจากจับมือเป็นพันธมิตรกับ Family Mart ยังได้ร่วมกับผู้ประกอบการร้านอาหารอีกจำนวนมาก เน้นบริการจัดส่งอาหารทั่วกรุงเทพ ค่าบริการเริ่มต้น ห้าสิบ บาท เป็นแอปพลิเคชัน Delivery ที่ถือว่าน่าสนใจมาก รายได้จากการขับ Go Bike เป็นงานประจำ รายได้สูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทต่อเดือน ทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ วิธีสมัคร ติดต่อนัดอบรมหรือสอบถามเพิ่มเติมได้ทาง Inbox Facebook Go Bike Thailand หรือ Call Center ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ห้า สี่สี่ห้าสี่ ได้วันจันทร์ถึงอาทิตย์ ตั้งแต่ เก้าโมงไปจนถึง สามทุ่ม ทั้งนี้แม้ว่าแอป Delivery เหล่านี้จะได้รับความนิยม แต่นี่ก็คืองานบริการที่ต้องเอาความประทับใจของลูกค้าเป็นหลัก คนที่ร่วมงานก็ใช่ว่าจะมีรายได้ดีทันที หากแต่ต้องขยันตั้งใจทำจริง และมีความอดทนในการทำงาน จึงจะมีโอกาสประสบความสำเร็จได้อย่างที่ตั้งใจ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ